หมาพาทูหมาพาทู หมา
<laughs> วันนี้พ่อกับพี่กัสจะมาเล่นเกม
พาทู
Roblox อีกแล้วนะครับ ในด่าน อะไรเนี่ย หมาปลาทู
ใน ดาราหมาปลาทูไง
ด่านหมาปลาทู Pet Story
Pet Story
ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นี่ทุกคนที่ก็นอนที่ตูดแม่
ทุกคนมา <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง <laughs> เข้ามาแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย
ดึง ดึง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 ลอย
หมาปลาทู หมาปลาทูจริงๆ โอ้โห เสียงหมามาเลย
ฟ้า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 มาสี่ห้อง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 เดียว
ห้องเท่งกันเลยทีเดียวเชียว
เป็นหมาพาทูแน่เลย
มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวต้องรอครับโหลดแป๊บนึงนะ เน็ตพ่อมันช้านิดนึง
พ่อ พ่อจะไปแล้ว
เดี๋ยวสิ เอ้า โอเคไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้ ของพ่อช้านิดนึงนะครับทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลย Pet Story จะเป็นยังไงกันนะ โอเค เปิดฉากมาเราก็เป็น อะไร เป็นหมา เป็นน้องหมานี่เอง น้องหมาน่ารัก เดี๋ยวนะทุกคน ต้องทำอะไรเอ่ย มาตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ยโอ้ภาพไม่ชัดเลยเนี่ย ร้านค้านะครับ แต่ต้องมาใช้ Robux ในการซื้อ โอเค ไม่เป็นไร เราสายฟรี เรามันสายฟรีอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นร้านสัตว์เลี้ยง อ๋อ ร้านสัตว์เลี้ยงก็ คล้ายๆกับว่าเรามาเลือกได้ว่าเราจะเป็นตัวอะไรนะครับ มันเลือก รูปแบบได้ว่าเราจะเป็นหมาพันธุ์อะไร แล้วซุปมา เล่นยังไงเนี่ย
หมาพันแมวก็มี
พี่การเล่นยังไงเนี่ย การอยู่ไหนวะเนี่ย มาแล้วครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเราต้อง ขึ้นไปบนรถนะครับทุกคน ศูนย์รับเลี้ยงสุนัข ไอ้ชั่ว โอเค แล้วก็มารอให้รถบรรทุกออกนะครับ ศูนย์รับเลี้ยงสัตว์ อันนี้ ต้อง10ตัวรถถึงจะออก โอ้โห
เอ้ยลงพาไปเลี้ยง
รอนานไป
ลืมผ่านมาอยู่ เอ้ยจำแนกสัตว์โอตาย
5 6 7 8พี่กัสจะเข้ามาไหมเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะได้ออกไปจากรถ
ออก
โอเคเดี๋ยวรอไปพร้อมกัน เดี๋ยวรอไปพร้อมพี่ออกัสนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ครับทุกคนมาแล้วครับโอ้พี่กัสอยู่ไหน อ๋อไม่มีชื่อเลยจะหากันเจอไหมนะ กัสอยู่ไหน
นี่ พี่ก็ดูสนามเด็กเล่นของสัตว์
เห็นพ่อไหมล่ะ ใช่พี่กัสไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ที่กระโดดใช่ไหม
ใช่
โอเคไปขึ้นรถกันไปเลย เราขึ้นรถคันที่2นะโอเครถคันแรกออกไปแล้วช่างหัวมันเถอะ ไปแล้วครับผมพ่อกับพี่กัสขึ้นรถแล้วนะครับ พ่อก็เห่าได้อยู่นะ
พ่อมีหมาน้อยใช่ไหม
อ๋อมันก็ต้องไปสิ10 คนนุ่นอันนี้เพิ่งจะ3 คนเอง เห่าทักทายกันแบบหมาภาษาหมา พี่กัสทักทายภาษาหมาหน่อยสิ <laughs> ทักทายภาษาหมานะครับทุกคนต้องเห่าได้ เป็นหมาต้องเห่าได้นะ
กากกากกาก
โอ้ย
กากกาก
กาบนั้นมันเป็ดแล้ว หมาไม่เห่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว6 คนแล้วนะครับทุกคนโอ้ยรอนานเหมือนกันนะเนี่ย เราหมาทั้งหลายมาเลยพวกเจ้าจะขึ้นรถสักทีเนี่ย
อ้าว
เท่าไหร่แล้ว8แล้ว เจ้าหมาทุกตัว เจ้ารู้หรือไม่ว่ารถนี้จะพาเจ้าไปไหน หรือว่าจะไปโรงฆ่าสัตว์หรือเปล่า มาแล้วครับทุกคน
โรตีสตอรี่
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
You can design.
ถ้าเราเป็นสัตว์เลี้ยง ลองมาใช้ชีวิตเป็นหมาดูสักวันหนึ่งโอ้วง <laughs> ลองมาใช้ชีวิตเป็นเจ้าหมาน้อยดูสักวันหนึ่งนะครับ โอเค กำลังรอผู้เล่นที่จะโหลด กำลังรอผู้เล่นที่จะโหลด โอเคครับมาแล้วครับ อ้าว ฉากตัดมาที่เราอยู่ที่เฮ้ย บ้านหมา มันเขียนว่าอะไรเนี่ย คุณช่วยเหลือโอ้ได้รับการช่วยเหลือจากซูซี่นะครับเหล่าน้องหมาทั้งหลาย เชื่อฉันเถอะ เราลองมาแล้วเคลล่านี่น่าจะเป็นเจ้าน้องหมานะครับ เธอดูแลเราดีอ๋อซูซี่ดูแลหมานะครับ ดูแลเราดี
เอ้ยมันมีหมาตัวนึง
มนุษย์เป็นกำลังยิงโอ้อะไรวะเนี่ย
นี่หมาตัวนี้ไง
เฮ้ยทุกคน ว่าไงอ๋อมันมีกระดูกให้เก็บนะครับทุกคนเราสามารถเก็บกระดูกได้ คุณจะอยู่ที่นี่เหมือนฉันตลอดไปอ๋อ เจ้าหมาสีดำบอกว่า เราจะได้อยู่ที่นี่ตลอดนะครับ แต่ว่าฉันได้ยินว่าจะมีคนพาไปอ๋อ นะครับตอนนี้หมากำลังคุยกันนะครับว่าอาจจะมีคนพาไปนี่หรือเปล่าซูซี่ซูซี่ เขาจะเมื่อสัตว์เลี้ยงเข้ามาในนั้นจะไม่มีวันได้กลับไปแต่ถ้าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น หมายความว่ายังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจวะ
เรียกซูซี่
ยังไงก็ตามยังไงก็ขอให้สนุก โอเคขอให้สนุกก็ไปเลยเราสำรวจสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับ นี่โอ้ยเก็บกระดูกไปเรื่อยเปื่อย พี่กัสอยู่ไหนนะพ่อยังไม่เห็นพี่กัสเลยนะ
พี่ก็จะลงตรวจหมา
ลงตรวจมา พี่กัสจะลืมเก็บกระดูกด้วยนะเผื่อนั้นจะเอาไปใช้อะไรได้
เอ้ยก็คืออยู่ พ่อลืมไปที่สนามเด็กเล่น
ลงตรวจหมาอยู่ไหนวะอ๋อสนามเด็กเล่นพี่กัสอยู่นี่เองหมา นี่ไง พ่อก็เป็นหมาลูกก็เป็นหมานะครับเกมนี้ พ่อหมาลูกหมา นี่ นายดูฉันกระโดด รถมาถึงแล้วกำลังจะมีคนถูกปรับตัว โอ้นั่นมีแขกมาเยี่ยมเฮ้ย มีใครมาพี่กัส
คุณยาย
คุณยายเหรอ
แม่นอนส่อง จากกระจก
ซูซี่บอกว่าจำไว้นะเราต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี
ใช่
ยังไงวะเนี่ยอ๋อ
โบลิ่ง
อาจจะมีคนเอาเราไปเลี้ยงนะครับทุกคน
ได้คุณยายแล้ว
เดี๋ยวสำรวจก่อนนะโอ้โห เหล่าหมาจอมซนทั้งหลายเฮ้ยนี่กระดูก กระดูกจริงกระดูกจังนี่กระโดด คุณยายแกนนี่เหรอ สวัสดีตอนเช้าฉันคืออะไรเนี่ย อ๋อแต่เรียกฉันว่าแกนนี่ได้นะครับชื่อคุณยายแกนนี่ ซูซี่ก็บอกว่าสวัสดีคุณแกนนี่ คุณต้องการสัตว์เลี้ยงไหมวันนี้อ๋อคุณยายแกนนี่มาดูสัตว์เลี้ยง แน่นอนฉันต้องการสัตว์เลี้ยง เยี่ยมเลยค่ะคุณยายนี่ไงคุณยายแกนนี่ คุณยายแกนนี่จะเอาฉันไปเลี้ยงไหม ซูซี่ก็พาคุณยายแกนนี่ไปดูที่เลี้ยงสัตว์นะครับว่า อ๋อแล้วเธอก็แนะนำสัตว์ตัวต่างๆนะครับ แนะนำตัวพวกเรานี่แหละที่เป็นลูกหมานะครับ
ตัวนี้ชื่อว่าซูซี่
ว่า ตัวนี้ดียังไงนะครับ ตัวนั้น
ตัวนี้ชื่อว่าลุงก๊อฟ
อ๋อก็เป็นชื่อเรานี่นะครับผม ที่เป็นชื่อเรานี่แหละนะ ที่ซูซี่แนะนำให้คุณยายรู้จักนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าพี่ออกัสจะได้รับการแนะนำหรือเปล่า
ว้าวคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้เขาก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน แต่คนนี้กินเยอะแล้วก็ชอบคนแปลกหน้านี่ไงซูซี่บอก นั่นไงอาชิระ2523เขาเป็น
นี่เป็นวัด
หมาที่ซุ่มซ่ามแล้วก็อาชิระนี่ไงพี่ออกัส <laughs> M09 เป็นหมาที่ฝึกง่ายอ๋อพี่ออกัสเป็นหมาที่ฝึกง่าย อ๋อแล้วก็นี่อะไรเนี่ยสไตรเกอร์ อ๋อตัวนี้เป็นหมาที่ก้าวร้าวนะครับทุกคนจะถูกขังกรงไว้ตรงนี้ โอ้น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยเขาคงจะไม่ได้ไปกับเรานะ คุณยายบอกว่าพวกมันสวยงามมาก คุณอยากกลับพาบ้านอันไหนคุณอยากกลับบ้านอันไหนอ๋อก็คงจะหมายถึงว่าตัวไหนนะครับ อ๋อ คุณยายแค่นี้จะเอาไปทั้งหมดเลยนะครับทุกคน คุณแน่ใจเหรอว่าคุณสามารถจัดการมันได้ ซูซี่ถามคุณยายนะครับ ใช่ฉันสามารถใช้บริษัทที่บ้านได้ คืออะไรวะหมายถึงว่า จะเอาไปทุกตัวไปไว้ที่บ้านได้
บริษัทอินจิหรือเปล่า
บริษัททำลูกชิ้นหมาหรือเปล่าทุกคน <laughs> คุณยายจะเอาเราไปทำลูกชิ้นหรือเปล่า อ๋อรถจอดรออยู่ด้านหลังแล้วนะครับทุกคนไป รีบไปขึ้นรถคุณยายกัน คุณยายผู้ใจดีจะพาเราไปอยู่ที่บ้านด้วย ไป พี่กัดขึ้นรถหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเค หรือว่าคุณยายจะเอาเราไปทำลูกชิ้น <laughs> ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคนเอาไปเลยครับ ฉากก็โหลดไปที่บ้านคุณยายเลยนะครับนี่ คุณยายบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน ทุกคนนี่ โอเคครับเราไปสำรวจบ้านคุณยายกันเลยนะครับ ว่าน่าอยู่ขนาดไหนโอ้โห เอาเลยคุณยายบอกว่าให้สำรวจบ้านได้เลยตามสบายมา งานถนัดเลยแหละ งานถนัดเลยแหละ
แล้วทั้งสอนใน
เอ้ย
คีล่า
อ๋อมีลูกศรพี่กัดบอกว่าให้ตามลูกศรไปนะครับ
แมว
มาแล้ว แต่เราอย่าลืมเก็บกระดูกด้วยนะทุกคน นกพิราบเอามีนกพิราบด้วยเหรอ เจ้าแมวดำ ฉันเกลียดนกพิราบ แมวบอกว่าแมวเกลียดนกพิราบนะครับ ฉันจะช่วยคุณให้คุณอยู่ได้ในเวลากลางคืนโอเคไหม ก็โอเคแล้วนะเรา ที่บ้านคุณยายมีแมวด้วยนะครับทุกคนสงสัยแมวเจ้าถิ่นเลย ชึบ เพื่อนๆก็เล่นกันสนุกสนานกันไปหมดเลยนะครับนี่โอ้โหนี่มาสำรวจกันไป พี่กัสอยู่ไหนเนี่ยห้องไหนเนี่ย
ที่ก็อยู่ห้องที่เจ้าแมวดำอยู่
เอ้า มืดแล้วนะครับทุกคน เจ้าแมวบอกว่าคุณยายแกนนี่นอนหลับแล้วนะครับ แล้วยังไงเนี่ยเราจะได้นอนไหมเนี่ยหรือเราไม่ต้องนอน เจ้าแมวบอกว่าอ๋อนี่ไงคุณยายแกนนี่เข้านอน ตอนนี้ เรา อ๋อมันบอกให้เราอยู่ในความสงบนะครับ จะได้ไม่รบกวนคุณยายใช่ไหม แต่ทุกคืนที่คุณยายแกนนี่ไปนอน บ้านจะถูก อะไรเนี่ยโจมตีโดยไก่เหรอหรืออะไรมีไก่ด้วยเหรอ
แมลงสาบ
ฮะ
แมลงสาบ
พี่กัดบอกว่าเป็นแมงสาบนะครับทุกคนแต่ว่าไอ้นี่แมวบอกว่าเป็นไก่ มั่วแล้วเปล่าเนี่ย ช่วยฉันฆ่ามัน คุณต้องช่วยฉันฆ่ามันให้เราฆ่าแมลงสาบนะครับทุกคน โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนะแค่ฆ่าแมงสาบ เวลาของเรามาถึงแล้ว อ๋อหมายความว่าแมงสาบจะออกมาแล้วนะครับทุกคน แมงสาบจะอยู่ออกมาจากรู มันบอกว่า ขนมปังฉันจะเอาขนมปังออกจากบ้านหลังนี้เอ้ย เจ้าแมลงสาบจะมาเอาขนมปังนะครับ ภารกิจของเราก็คือกำจัดแมลงสาบให้หมดนะครับ แมลงสาบ
อยู่ในห้องน้ำเต็มเลย
แมลงสาบมีทั้งหมด16ตัวนะครับทุกคน เพื่อนๆช่วยกัน เอ๊ะ เฮ้ยหมดหรือยัง
โอ้เต็มเลย
คง กัดมันนะครับ กัดมันทุกคน กัดมันช่วยกัน เฮ้ย โอเคจะตายแล้ว โอ้ยมันโอ้ยมันทำลายเราได้นะครับโอ้โห เลือดลดเลยพี่กัด โอเค เหลือ11ตัวโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยทุกคน damage แมงสาบ โคตรแรงอะ damage แมงสาบโคตรแรง จะรอดไหมเนี่ย damage แมงสาบโคตรแรง
เก้าตัวแล้ว
9ตัวแล้ว ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วต้องหลบ ฉันต้องหลบแล้วนะทุกคน
ยาวไปนะ
โอ้ยจะตายแล้วว่าออกไปได้แล้วล่ะถ้าออกก็ตายเลยแหละ มันมีที่เพิ่มเลือดไหมเนี่ยไอ้ครับ ไม่มีอีก ทำไงดีอะทุกคน
ตัว
ทำไงดีอ่ะ อุ้ยตัวหนึ่งอยู่นี่พี่กัด กัดมันอยู่นี่ พี่กัดใกล้ตายหรือยัง
ยัง
เหลืออีก7ตัวทุกคนเพื่อนๆช่วยกันหน่อยโอ้เราจะไม่รอดแล้วเนี่ย เราแตกแล้วอ่ะเราจะแตกแล้วอ่ะ ปุ่มกัดก็คือปุ่มที่เขียนว่าซื้อเนี่ยนะครับทุกคนแปลกมากเลย <laughs> ทำไมซื้อต้องกัดด้วยวะงงวะ ทุกคนเหลือ7ตัว ถ้าเราไม่ฆ่าแมงสาบก็คงไม่น่าจะผ่านด่านนี้ไปได้นะครับ เพื่อนๆที่มีเลือดเยอะน่าจะไปฆ่ามันด้วยนะครับแต่พ่อหมดเลือดแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนไม่ดูเลย
นี่ไงพี่กะ
ให้ดูเลือดดัง
ขีดเดียวเนี่ย
ดูจริงด้วย ถ้ายังก็เข้ามา
เข้ามาตรงไหนแล้วพ่อเข้าไปอยู่นี่ พ่อเข้าไปแอบอยู่ในบ้านตลอดเลยไม่กล้าออกไปเลยเนี่ยในห้องเนี่ย มันไม่มีที่ฮิวเลือดเลยเนี่ย โอ้โห ทุกคน7ตัวเองช่วยกันแล้วใครมีเลือดเยอะออกไปฆ่ามันแล้วจะไหวไหมเนี่ยพ่อว่าสงสัยไม่ไหวแล้วมั้งด่านนี้เกมนี้ แมงสาบอะไรไม่รู้พลังเยอะมากเลยอ่ะ เอ้าเรียบร้อยแล้ว ทุกคน เสียงอะไรกันนี่คุณยายเจนนี่ตื่นแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยเนี่ยช่วยกันฆ่าโอ้โห
เร็วๆนอนหลับเร็วนอนหลับ
เดี๋ยวพ่อโอ้ยนี่ไงอาหาร กินอาหารจะมีเลือดขึ้นมานะครับ ไปนอนตรงไหนพี่กัส โอเคนะครับ อ๋อตรงนี้นะครับ เราต้องเข้ามานอนที่ห้องนอนของที่คุณยายเกนนี่เตรียมไว้ให้นะครับ พี่กัสละนอนหรือยัง พี่กัสก็นอนอยู่ข้างบนนะครับ ยังไงต่อ ต้องเป็น ฝันร้ายของฉันอีกครั้งคุณยายบ่นนะครับว่าเราเสียงดังกันเกินไปนะครับ โอเคครับ เอาละ เราติดอยู่ที่นี่ โชคดีที่คุณสามารถหาฉันได้อะไรนกพิราบมาพูดอะไรนะครับ อ๋อเจ้านกพิราบอยู่ข้างนอกตรงนี้ คุณมีอะไรที่จะทำ คุณมีอะไรที่จะทำ ไปห่านย่าง ไปห่างเป็ดย่าง เราควรสอนบทเรียนนั่น ไปหลังจากที่ปืนใหญ่ โหวตอะไรดีพี่กัส อ๋อยังไม่ได้โหวตเลย ลองใช้ปลดล็อกหน้าต่างโอเคครับเขาให้ปลดล็อกหน้าต่างแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ ไป เหล่าสุนัขทั้งหลาย ได้เวลาไปละ อึ๊บ
มันไปไม่ได้อ่ะ
เอาทำไมไปไม่ได้ล่ะ คุณรู้ว่าคุณมีปัญหาแค่ไหนอ้าว ยังไงวะเจ้านกพิราบหลอกเรามาหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอ้ามาแล้วพี่ครับเอ้าตกลงไปในรถขยะ อย่าบอกนะว่าเราจะกลายเป็นหมาจรจัดซะแล้ว หรือว่าเราจะโดนคุณยายแกนี่ทิ้งซะแล้ว พี่กัดอยู่ไหนอยู่ในรถขยะหรือเปล่า
ไม่
ฮะ
ไม่พี่ก็อยู่ข้างบน
เอ้า แย่แล้วครับทุกคนพ่อกับพี่กัดต้องแยกทางกันแล้วนะครับ โอ้ฉันโดนทิ้ง โถ่เอ้ยใครหลอกฉันมาวะเนี่ย
เฮ้ยก็โดนเหมือนกัน
ฉันโดนทิ้งให้กลายเป็นหมาจรจัดเลยเนี่ย
ป้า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 หา
ครับ
ส่วนพี่
<laughs>
ป้าหา ป้าหา
ครับ กดออกไปดีกว่าพี่กัด
ป้าป้าครับสวัสดีครับแล้วก็ บ๊ายบายใช่ไหม
ใช่ไง